เอาละค่ะตอนนี้นะคะ เมื่อกี้เริ่มมีเสียงลอกนะคะ พี่ไนท์ได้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 ปลาแล้วนะคะ เรามาดูกันใกล้ๆดีกว่า
ทำตัวให้สุภาพ
นี่นะคะ การเยื่อสวายครั้งแรกจะสำเร็จหรือไม่
ไม่เข้าก่อน ลองไหม
เออ
ฉันเปิดเบรกอ่อนๆให้มันสู้ เพราะฉันกลัวเอาขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเบ็ดขาด
หนักไหมหนักไหม
ไม่หนักเท่าไหร่นะเพราะมัน
คิดว่าตัวใหญ่ไหม
เพราะฉันเปิดเบรกอ่อนอ่อน
ใกล้แล้วนะคะ ใกล้มาแล้วนะคะ
ๆน่าจะสองตันครึ่ง
สองตันนะคะ นี่เธอไปเกี่ยวลากไม้หรือเปล่าสองตัน เริ่มแล้ว
ค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ เธอเห็นตะกร้อแล้วนะคะ
เธอเธอเตรียมช้อนนะระวังระวังไอ้นี่ตกนะ ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ย มันปวดแขน
ไม่หนักอะ
นี่เราไม่รู้ว่าควรเล่นกับปลายังไงเราก็ค่อยๆละกัน เพราะ ไม่เก่งโอ้ย ไปไม่ยอม ไปกันหน่อย เออถือว่าเอ็นดีนะ
อ่านะคะ
ใช้ได้ใช้ได้ ยังไม่ขาด โพสต์ออกไปนี่จะมีคนเข้ามาว่าเราเนี่ย เปิดเบรกอ่อนไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราไม่รู้อ่ะ
ตัวแรกที่วัดกันจะจะนะคะ
ที่มันยังอยู่โอ้ย ดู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 ในน้ำ
หุย
เติมมาทางนี้นะ โอ้โหโอ้โหไม่ยอมไม่ยอม คุณไม่ยอม
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้โหไม่หนักอ่ะ มาจะได้ขึ้นมาปลดเบรก
โอ้ย
มางี้อย่างนี้ ช้อน ฉันไม่รู้ว่าช้อนทางไหนดี โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตูดต้องเดินเข้าไป ทางนี้หน่อยตูดต้องเดิน
อันนี้อันนี้วางวางมือถือหรือยัง
เอาไปวางก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายต่อ
โอเคนะคะ